สู้กันเลยดีกว่ามา เปิดโหมดไซเบอร์สถานที่นี้เหมาะการต่อสู้ อีดีเกต มาตรงนี้นี่แหละที่เหมาะเหมาะ อย่าโมเสวลามาสู้กันเถอะ ทันเดอร์ เออเออเออ แรงเสียเหลือเกิน แค่ ดอดดอเองนะเนี่ย เนี่ยจิ้มตาเลย เป็นยังไงล่ะ อ่ะอ่ะอ่ะคือเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แค่แหละไฟลักเก็ต โอ้ยร้อนยิ่งกว่าเดิมอีก เวทมนต์ชั้นสูงเลยนะเนี่ย ชั้นสูงอะไรยังไม่ใช้ยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ ต่อไปเป็นเวทมนต์ที่ฉันใช้ประจำ ลูกไฟเลเวลสิบ อ่าเฮือ สู้สู้สู้ต่อยมั่ง เฮือ เจ็บสาหัส งั้นก็มาสู้กันแบบรัวๆไปเลย ลูกไฟเลเวลสิบรัวๆพิษลากา อือหือเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะคือเอ็นมองแกอะไรมากฉันเกิดจะสู้ไม่ไหวแล้วเออ แค่ฉันต่ำไปเลดมอนเลเวลสิบ ไฟด้ากะ เออจบแล้วงั้นเหรอแต่ฉันยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ หน่อยต้องใช้ท่าไม้ตาย แต่เราเก็บอุตส่าห์เก็บมาความลับมาตั้งนาน สุดท้ายก็ต้องปล่อยสักทีสินะ ขอโทษนะพ่อมดแต่ว่าแกต้องไปตายซะ ดาบฆ่าพ่อมดจงออกมา เป็นไงล่ะเป็นไง อ้าวเฮ้อ โอ้โอ้ย damage ของแกมันแรงขนาดนี้ไงล่ะ ขวดเหล้ายักษ์วิเศษ ไปตายซะอืมเป็นไงล่ะ สิ้นฤทธิ์แล้วไงล่ะแค่เนี้ยกระจอกมากๆแหละ แต่ว่าฉันก็เกือบตายเหมือนกันนะแกนะโอ้ยน้ำที่บอยขอโทษนะแต่ skill ของแกแรงจริงๆ เกือบตายเลยก็ว่าได้ แต่ว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นฝ่ายชนะ พ่อหยุดได้แล้วนะ ผมไอผมไปเรียนกับเพื่อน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 ครูผอไล่ผมออกจากโรงเรียนมาเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อค่อยสอน ไปเถอะนะ เดี๋ยวพ่อต้องเคลียร์กับไอ้นี่อีก แล้วนี่ใครอ่ะ จัดการมันเลยลูกมันเป็นคนที่ฆ่าพ่อเกือบตายเลยแหละ ได้จัดให้ อะไรกันอีกวะเนี่ยอ่ะทำอะไรก็ทำเลย ผมก็มีเวทมนต์พออยู่เหมือนกัน โอมไซลากาบาเชีย เฮ้อ นี่มันพลัง skill เวทมนต์ระดับไหนกัน คลอก สิ้นฤทธิ์ไปน่าจะเคลียร์นะ ไม่มีไงผมไปก่อนแหละสัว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  เอาเฮ้ยไอ้นั่นมันหายไปไหนมันวะน่ะไม่มีอะไรเลิกเราไปดีกว่า go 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 ต้องแปลงกายไม่ให้คนรู้ว่าเราเป็นพ่อมด โดยเฉพาะลูกเราเห็นเวลาเป็นพ่อมดเหมือนเดิม โอมแปลงร่าง
โอเค แปลงกายเสร็จแล้ว น่าจะไม่มีใครรู้ว่าเราแปลงกายเป็นคนนี้
ลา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  อ้าวนี่ใครอ่ะ
เออข้าคือผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ไอเด็กคนนี้ไม่รู้หรอกว่าเราแปลงกายเป็นจากคนนอกโลกนี้ เด็กคนนี้จะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละ
บ่นอะไรพึมพำอ๋อโอเคโอเค
เอาจิ้มนั่นใครอ่ะ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้คนใหม่
แล้วชื่ออะไรอะเราอะ มันไม่รู้ชื่อจริงของพ่อมดอย่างเราหรอกชื่อเล่นอะนะ แล้วก็บอกชื่อเล่นของปลอมไปให้มันแล้วกันนะอ๋อข้าชื่อ ชื่ออะไรดีวะ อ๋อข้าชื่อโจ้งเอง โจ้งเหรอไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ ลุงโจ้
มาเราเรียกลุงก็ได้นะ เออไปเถอะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะจิ้มพรุ่งนี้วันอังคาร วันจันทร์เธอหยุดอะ
อ้าววันนี้วันจันทร์เหรอ
ใช่แล้วเตรียมตัวโดนหักคะแนนด้วยข้าให้ไปโรงเรียนแล้วมาเดินเล่นทัศสาธารณะ
เอ้า
เฮ้ยระวังบอลยักษ์ ฮะอะไรเหรอ เอาเฮือเอาเฮือหนีดีกว่าสู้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  โอ้ยตกตึก
อ้า คลอก
คลอก สิบนาทีต่อมาเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายลืมไปว่าพ่อมดอย่างเราลืม healing มาโอ้ยไม่เสียท่าเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเราตาย ลุงฟื้นมาได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
ก็บอกว่าอย่าเรียกลุง เมื่อกี้นี่แหละ
อ้าวถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปก่อนแหละ go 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 go
ไปซะละฮะดีละ เดี๋ยวเราไปฝึกใช้ skill ของเอ้ยฝึกใช้เวทมนต์ของเราดีกว่า teleport ตรงนี้แหละแต่ว่า ตรงนี้มันเป็นห้องของเวทมนต์ไม่ใช่ไม่ใช่มิติโลกแต่ทำไมมันเหมือนจังเนี่ย ลองใช้เวทมนต์แยกร่างดีกว่า โองก๊อปปี้ ก๊อปปี้นั่นตัวเองมาแล้ว แต่ต้องฝึกใช้ skill นี้ให้เยอะๆนะเนี่ยจะได้พูดรู้เรื่องแล้วก็แต่ตอนนี้มันขยับได้แล้วทำไมเราเป็นพ่อมดแล้วทำไมเราใช้ ใช้เวทมนต์นี้ไม่ค่อยได้อ๋อเราเพิ่งได้เวทมนต์นี้มาใหม่ๆนี่
อุกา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 
พูดเหมือนคนป่านะ ลองใช้ skill ลูกไฟดิ
อุกะอุกะ
อือหือยอดเยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย
อุกะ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 
แปลภาษา
แล้วผมต้องทำอะไรอีกไหมครับท่านอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วเมื่อกี้ที่พูดล่ะ
ลูกไฟเลเวลหนึ่ง
ยอดเยี่ยมเลยนะเนี่ย ร่างแยกของฉันขยับได้ใช้เวทมนต์ได้แต่เหลือยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ แค่นี้ก่อน warp กลับไปที่โลก โอเคเรียบร้อยแล้ว warp ไปดูข่าวดีกว่า มาแล้วเปิดทีวีช่องสาม ประกาศประกาศตอนนี้มีข่าวด่วนแล้วนี่มีอุกกาบาตลูกยักษ์กำลังจะพุ่งแล้วและมีคนส่งกระแสยานว่ามันพูดได้ว่ามันมาบอกมันบอกว่าทุกคนบนโลกที่ใช้ skill ได้ครับทุกคน เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ย เรื่องใหญ่จริงพูดโคตรเร็วฟังไม่ค่อยชัด นั่นแหละครับ และระดับพ่อมดแม่มดจะทำต่อไปยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับ จะชนโลกภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมาตรการละหยุดเวลา warp โอม skill หยุดเวลาทำลายของแล้วงั้นเหรอ เอ้ยจะไม่ไหวแล้ว ถ้าเรายิ่งแรงกายอย่างนี้เราจะยิ่งอ่อนแรงลง กลับร่างเดิมดีกว่า
กลับร่างเดิมแล้วรีบรีบจุดด้วยก่อน โอม เฮือ
ดีใจด้วยครับ คุณได้รับ skill เพิ่มหนึ่ง skill
อะไรกัน เราไม่สามารถหยุดอุกกาบาตแต่นั่นแหละมันเป็นลูกยักษ์ เราได้รับ skill อะไร skill กับเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงงั้นเหรอ นี่มัน skill ระดับของโลกแล้วเนี่ย ฮะ up skill level หนึ่งร้อยแต่ก็ยังเสียดายอยู่นะ ที่เราไม่สามารถอุกกาบาตนั้นไว้ได้ อยู่นี่เองสินะครับพ่อมด ฮะข้ามี skill ระดับของโลกเลยนะ ผมก็มี skill ระดับ ระดับอะไรอะ skill เนี่ย thunder ว่ายังไงนะ ชนะแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป